กรณีนี้ไม่มีเสาเอ็น เนี่ย อันนี้นี่คือความแน่น ไม่ดีละจะเกิดการร้าวได้ ตามที่พูดไว้
ที่นี่มีช่าง ดูโฮมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มีช่างครับ หลายๆ คนเคยเกิดปัญหาไหมครับว่าเวลาไปซื้อบ้านใหม่ๆ ยังไม่ได้เข้าอยู่เลยนะ ผนังบ้านนี่ก็ร้าวซะแล้วนะครับ จริงๆ แล้วเกิดจากเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่เอามาใช้ที่ไม่ได้คุณภาพ หรือเกิดจากในเรื่องของการก่อสร้างครับที่ไม่ตรงตามหลักวิศวกรรมนี่เองนะครับ วันนี้ครับเรามีคำตอบให้ผมนัดผู้เชี่ยวชาญมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปชมกันเลยในวันนี้กับรายการที่นี่มีช่างครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีผู้ที่จะมาให้ความรู้นะฮะที่จะมาไขข้อข้องใจนะฮะเกี่ยวกับปัญหาผนังร้าวนะฮะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับอาจารย์ไพจิตรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
อาจารย์ครับโอ้ยหลายๆคนบ่นเยอะมากเลย
ครับ ครับผม
ซื้อบ้านมาใหม่นะครับยังไม่ได้เข้าอยู่ก็ดีหรือใครที่อยู่ไปแล้วเนี่ยประมาณ
ครับ ครับ
3-4 เดือนเกิดปัญหาผนังบ้านร้าวมันเกิดจากอะไรครับทั้งที่เขาเพิ่งซื้อบ้านใหม่เลยครับอาจารย์
ผนังร้าวเนี่ยในอาคารเนี่ยจะมี2สาเหตุหลักๆสาเหตุแรกก็คือเกิดจากโครงสร้างทรุดตัวเช่นฐานรากทรุดตัวผนังก็จะร้าวอีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นสาเหตุที่ขบวนการทำงานของช่างเกี่ยวกับผนังก่ออิฐฉาบปูนอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่กวนใจแต่ไม่อันตรายโดยสรุปก็คือมี2สาเหตุหลักครับ
ครับ อาจารย์ครับแล้วก็เรื่องของอิฐที่เอามาสร้างในเรื่องของผนังเนี่ยทุกวันนี้มันมีอิฐหลายประเภทมากเลยครับอาจารย์
ครับ ครับผมแบบกว้างๆเลยนะครับมี2ประเภทหลักๆในอดีตเลยเราใช้อิฐมอญหรือที่เรียกว่าอิฐแดงกับอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าอิฐมวลเบาอันมี2ประเภทหลักๆในอิฐมอญเนี่ยสำคัญอยู่ที่ไอ้วัสดุก่อปูนก่อเนี่ยจะถูกนำมาใช้ในการก่ออิฐแดงหรืออิฐมอญสาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าช่างเขาจะก่อแล้วถ้ามาฉาบเลยและปูนยังไม่ก่อตัวยังไม่เซตตัวตรงนี้จะเกิดการแตกร้าวได้จากนั้นก็จะมีอิฐอันหนึ่งที่เรียกว่าอิฐมวลเบา
ครับ ครับ อิฐมวลเบา
อิฐมวลเบาไม่ต้องอาศัยปูนก่อแต่เขาเรียกกันว่าปูนกาวในปูนกาวเนี่ยมันไม่ต้องรอการทรุดตัวของระหว่างอิฐไงครับฉาบได้เลยก่อแล้วก็ฉาบได้เลย
ครับ ฉาบได้เลยเหรอฮะ แสดงว่ามันก็จะรวดเร็วกว่า
ใช่และอีกสาระสำคัญหนึ่งที่ทำให้ระบบผนังก่ออิฐฉาบปูนมันแตกร้าวเนี่ยก็คือเสาเอ็นทับหลัง
ครับ เสาเอ็นทับหลังมันคืออะไรอาจารย์
ครับมันคือขบวนการของคอนกรีตที่ไปรัดตัวอิฐให้เกิดความแข็งแรงในระบบของมัน
ครับ อาจารย์ครับเมื่อกี้นี้เห็นอาจารย์พูดถึงเรื่องปูนมาจริงๆแล้วปูนเนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันใช่ไหมครับที่ทำให้ผนังเนี่ยมันเกิดการร้าวได้ครับ
ครับ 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 ครับผมในอดีตไม่มีปูนกาวปัจจุบันเขาจะนำปูนและนำทราย
ครับ
บรรจุลงในถุง
แสดงว่าสัดส่วนทุกอย่างที่เขาผสมเนี่ยมันถูกการคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องตามคุณภาพ
บางทีผสมไม่ถูกสูตรบ้าง
ครับ
มีทรายมากเกินไปปูนมากเกินไปทำให้การเซ็ตตัวของตัวปูนเนี่ยมันเกิดการแตกร้าวได้ง่ายแต่อันนี้มันมีสำเร็จรูปมาเลย
ใช่ ต้อง ถูกต้องครับก็นำไปใช้ได้เลยและเปอร์เซ็นต์การสูญเสียจากที่หน้างานที่ผสมแล้วก็จะลดน้อยลงเพราะมันถูกบรรจุอยู่เพียงแค่นี้อย่างนี้
ครับ ครับ นี่คือการแก้ปัญหาอีกหนึ่งอย่าง
แก้ปัญหาอีกใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
ที่นี่มีช่าง
น้องทิวครับ
ครับผม
ไอ้การฉาบเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเวลาในการก่อตัวของตัวปูนฉาบด้วยไอ้เวลาในการก่อตัวเนี่ยมันเพี้ยนทีนี้เขาดูกันอย่างไรถ้าช่างเขาขึ้นปูนเสร็จแล้วเขารอปูนมันแห้งเขาก็เอามือไปแตะนะครับไปจับดูถ้ามันอ่อนเกินไปแล้วเขาฉาบเลยมันจะส่งผลให้ผนังเนี่ยมันเกิดเป็นคลื่นมันจะไม่เรียบเพราะมันอ่อนเกินไปปูนมันยังไม่แข็งตัวแล้วไปเร่งปาดมันอาจจะไม่แตกนะ
อืม อ๋อ อืม ครับ ครับ
แต่มันก็เป็นคลื่นอีกสาเหตุหนึ่งก็คือแห้งเกินไปพอมันแห้งเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดการแตกแล้วเพราะมันเอาน้ำออกมาจากปูนมากเกินไป
ครับ
ทีนี้ปาดเรียบแต่แตก
แล้วจริงๆเราต้องอยู่ตรงกลางคือในเรื่องของเวลา setting time ต้องแม่นจริงๆอ๋อ
ใช่ ต้องแม่นจริงๆต้องอยู่ในช่วงที่ช่างเขาต้องมีประสบการณ์นี่คือเราถึงพูดกันว่าฝีมือช่างการโดยสรุปตามหลักวิศวกรรมครับน้องทิว
ครับ
ก็ประกอบไปด้วย 4M
4M
M ตัวแรกก็คือ man
ครับ
man ก็คือคน คนในที่นี้ก็คือช่างครับ
อืม
ตัวที่ 2 ก็คือ material ก็คือตัววัสดุที่ใช้ในการก่อในการฉาบ
อืม
ส่วนตัวที่ 3 ก็คือตัว management ก็คือการจัดการสำหรับตัวสุดท้ายคือ money ก็คืองบประมาณที่จะใช้ทุกอย่างต้องให้เป็นไปตามงบประมาณ
อืม
นั่นคือบ้านที่ดีและเกิดการแตกร้าวน้อยสุดครับผม
อืม เอาล่ะครับแค่คุณทำตามหลักที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะปัญหาในเรื่องของผนังร้าวเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นบ้านคุณหรือโครงการที่คุณเนี่ยไปก่อสร้างรับเหมาไปตรงนี้นะครับถือว่าเป็นทริคดีๆที่นำมาฝากครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์ไพจิตรมากๆเลยครับ
ใช่ครับครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการที่นี่มีช่างนะครับซึ่งตอนหน้าเนี่ยเราจะนำเสนอเรื่องราวอะไรฝากติดตามด้วยละกันครับวันนี้ผมและอาจารย์ไพจิตรนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับดูโฮมสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ของทางดูโฮม Channel นะครับ